สวยไง
โอ้ยเต็มแล้ว
จริง มันชื่อยีดเหรอ
ใช่กูชื่อยีท มาแล้ววันนี้มาเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยโคตรเท่ไง skin เมื่อกี้ ทักมานี่มึงอยากเชื่อใจกูเปล่า
<laughs> ไม่ ไม่แล้วล่ะ
กูจะให้มึงมาดูอะไรนี่
อ้า แต่ ไหนวะ
กูว่าไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> กักจึกไปกักจึกไปกูเห็นมึงเดินวน อ๋อ
มึงเป็นแน่เลยฟิว เอาละต้องทำ quest ผีสแกนได้ด้วย เพิ่งรู้เนี่ย
ฮะ
ยังสแกนไม่ทันเสร็จเลย
ไอ้ โอ้ชีพหายกูว่าน่าจะเป็นไอ้สีขาวอ่ะ
ไม่บอก
กูว่าน่าจะเป็นไอ้สีขาวอ่ะ
<laughs> ตายแล้วต้องไม่พูด ตายแล้วพูดไม่ได้ฟิว
เออแต่มันก็พูด ใครปิดไมค์ ไอ้แจ็คปิดไมค์แล้วเหรอ
กูไม่ได้ปิดไมค์
ใครวะ อะไรอะออกซิเจนนะ กูว่าสีขาวแน่เลยว่ะ มันจะแดกหัวกูแน่ อ้าวเหี้ยแล้ว อุ๊ยกูรู้จะโดนเสียบกันละ <laughs> ไม่ใช่ ยังไม่มีใครตายเลยนะแก อาจจะเป็นกูก็ได้
นี่ แกยังไม่เสร็จเลย
ปิดเก่งจังวะ กูโดน
กูว่ามึงเป็นนะฟิล อีนะ มึงไม่ทำ quest เหี้ยเลยนะ
กูทำเสร็จไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ออกเกม
ผีกู ไอ้สัตว์กูว่าจะทำ quest เลย
ไอ้เหี้ยเจอคนตาย ใครวะ
จะไม่มีวัน
อ่า <laughs>
เอ้ย
เอ้ย
เอ้าใช่เหรอ
ใจด้วย เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะโกงชิบหายเลย
โกง
อ้าวไฟดับ ขอเพื่อนมาหน่อยหนึ่ง
จะขยายเหมือนตาครับ
ไอ้เหี้ยแยกกันทำไมเนี่ย ซ่อมไฟด่วนเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สีส้ม
ฮะไอ้สีส้มทำไม
มันมาจากไหน
เออว่ะ
มันมุดท่อเปล่า
กูจะไปรู้เหรอ หรืออาจจะจริงวะ
มันมุดท่อ มันควรจะ
เอ้ายี่สุดเล็บเกมไปแล้ว
มาซ่อมไฟ มันควรจะมาซ่อมไฟเว้ย
เออว่ะ
ไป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 เมื่อกี้มันไม่ซ่อมไฟไป
ไอ้เหี้ย
เด็กเหี้ย เด็กดอก ไวจริง
ต้องมีคนขึ้นบนวะ สงสัยต้องมีคนขึ้นบนวะ เอาไม่ต้องแล้วเหรอ <laughs> สีเหลืองสีเหลืองก็เป็นกูสีเหลืองก็เป็นกูไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮ้ยมันไม่เห็น
ซ่อมอะไรอยู่น่ะ หูย กูว่ากูแตกแล้วว่ะ
กูคิดไว้แล้วว่ากูต้องตาย แต่กูไม่คิดว่าเป็นมึง
ไป
อย่างเหี้ย
โอเคสีส้มไปละหนึ่ง สวยดิเข้าทางกูหมด เอ้า มึงพิมพ์ภาษาอะไรกัน อ๋อ
โหวตใคร
มาเรียสีดำใช่ไหม ไป
อ่า
เอ้าเท่ากันเหรอ
ไอ้เหี้ย เออ
โอ้ อยู่ในระยะตัดไฟหน่อยดิ นิ่งดีนี่ นิ่งกันดีนี่ ไม่คิดจะไปทำอะไรเลยเหรอ
<laughs> ไอ้สัตว์ภาษาเหี้ย
ตามมาดิสักใครสักคน
ไม่ตามไอ้เหี้ย
ไม่ซ่อมไฟแม่งก็โหวตไม่ได้นะ
เฮ้ยมารวมกันมารวมกันเฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีใครไปซ่อมไฟเลยวะ
เหี้ย เหี้ยเหี้ย ไอ้สิ
วู สี่ สาม สองโอ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ยฉลาดนะมึงอ่ะ
วัวสีดำ เกมดีครับ
ไอ้เก่งเหี้ย
ดีดีเกมดีดิเอ้ยสนุกจังอ่ะโอ้โหสนุกมาก อ๋อเล่นกับเพื่อนด้วยมันสนุกอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีใครสงสัยมึงเลยเหรอ
คนดีคนดีกูเป็นคนดี